ในที่สุดดาบพิฆาตอสูรภาคการสั่งสอนเสาหลักตอนที่5เนี่ยก็ได้ on air ออกมาสักทีนะครับและในตอนนี้เนี่ยก็ทำผมเซอร์ไพรส์มากๆเลยเพราะในตอนแรกผมนึกว่ามันจะเป็นตอนเต็มๆของมิซึริเพียงคนเดียวเว้ยแต่กลายว่ามันมีทั้งมิซึริโอบาไนและก็ซานิมิซึ่งก็ดีเลยครับเพราะเดี๋ยวผมเนี่ยจะได้ทำเรื่องที่พวกคุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับทั้ง3คนไปแบบพร้อมๆกันปล่อยรัวต่อเนื่องไปเลยนะครับและในวันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับน้องมิซึริเสาหลักแห่งความรัก1ใน2หญิงแกร่งจากหน่วยพิฆาตอสูรครับแต่ก่อนจะไปรับชมกันเนี่ยก็ต้องขอเตือนไว้ก่อนเลยนะครับว่าในคลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาในอนาคตนะถ้าคุณยังไม่อยากถูกสปอยผมแนะนำให้กดปิดคลิปไปในตอนนี้ได้เลยและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับน้องมิซึริเนี่ยมีอะไรกันบ้างเริ่มจากเรื่องแรกเลยครับแต่เรื่องแรกเนี่ยผมว่าหลายๆคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนั่นก็คือตัวสีผมของน้องนั่นเองครับเพราะแต่แรกเริ่มเดิมทีสีผมของน้องเนี่ยเป็นสีดำไม่ได้เป็นสีชมพูแบบนี้นะแต่สาเหตุที่น้องเป็นสีอย่างนี้เนี่ยมันมีการบอกไว้จากตัวอาจารย์ผู้แต่งอยู่ครับว่าน้องนั้นได้กินซากุระโมจิวันละ170ก้อนและต้องติดต่อกันนานเป็นระยะเวลา8เดือนด้วยนะครับสีผมของน้องเนี่ยจึงเกิดเป็นแบบนี้ขึ้นและยังไม่ใช่แค่นั้นนะมันเคยยังมีเรื่องขำๆเกี่ยวกับการที่น้องเนี่ยกินซากุระโมจิได้เพียงแค่นิดเดียวด้วยแต่ในส่วนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไว้ไปคุยกันในเรื่องที่คุณอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับเสาหลักอสรพิษนะครับเรื่องต่อมานะครับน้องมิซึริเนี่ยมีพี่น้องทั้งหมด5คนโดยน้องนั้นเป็นพี่คนโตของบ้านแต่ก็ต้องบอกตรงๆนะครับว่าตัวอาจารย์ผู้แต่งเนี่ยเฉลยมาเพียงแค่ว่าน้องคนที่2ของมิซึริเนี่ยเป็นเพศชายนะครับส่วนคนที่3 4 5ไม่มีการระบุเพศครับต่อมาครับน้องมิซึริเนี่ยเป็นคนที่มีมัดกล้ามเนื้อแข็งแกร่งมากกว่ามนุษย์ทั่วไปถึง8เท่าด้วยกันนะครับเลยทำให้ตัวน้องเนี่ยมักจะผิดหวังในความรักตลอดครับเหตุผลที่ผิดหวังในความรักก็คือถ้าตัวน้องทำตัวไม่เป็นกุลสตรียกตัวอย่างเช่นการโชว์ว่าตัวเองมีพละกำลังเหนือกว่ามนุษย์ทั่วไปหรือจะเป็นการกินเยอะๆเพราะว่าน้องเนี่ยเป็นคนกินเก่งใช่ไหมครับถ้าถามว่ากินเก่งขนาดไหนก็กินเท่าขนาดนักซูโม่3คนกินนะครับหรือการที่น้องเนี่ยไม่ได้ย้อมสีผมตัวเองปล่อยให้สีผมของตัวเองเป็นสีชมพูแบบนั้นอ่ะก็มักจะทำให้คู่ดูตัวหรือผู้ชายส้นตีนเนี่ยชอบพูดจาไม่ดีกับน้องนะครับแล้วมันก็ทำให้น้องเนี่ยมีปมในใจด้วยแต่ถึงอย่างนั้นคนที่มาคลายปมในใจให้น้องถึงจะคลายไม่ออกแบบ 100% นะครับก็คือคุณคายะเจ้าบ้านตระกูลอุบุยาชิกินั่นเองโดยตัวคุณคายะได้บอกกับมิซึริประมาณว่าการที่เจ้าเกิดมาและมีร่างกายแบบนี้ก็เพื่อให้ตัวเจ้านั้นได้ใช้ร่างกายที่แข็งแกร่งเนี่ยแหละปกป้องผู้อื่นและนั่นก็เลยทำให้น้องเนี่ยอยากเข้ามาอยู่ในหน่วยพิฆาตอสูรนะครับแต่นั่นเนี่ยก็เป็นเพียงแค่สาเหตุรองนะเพราะสาเหตุหลักจริงๆคือน้องเนี่ยต้องการเข้ามาหาผัวครับถ้าพูดกันแบบตรงๆเลยคือมิซึริรู้สึกว่าในหน่วยพิฆาตอสูรเนี่ยมันจะต้องมีผู้ชายที่เหมาะสมกับเธอแน่ๆก็อย่างว่าผู้ชายทั่วไปใครมันจะไปสนผู้หญิงแบบนี้แต่บอกเลยว่าน้องคิดผิดครับถ้าผมอยู่ในยุคนั้นผมสนใจน้องนะโดยข้อมูลในส่วนนี้คือข้อมูลที่ตัวอาจารย์เปิดเผยมาและเราเข้าใจกันมาถึงทุกวันนี้ถูกไหมครับว่าจริงๆแล้วน้องเข้ามาหาผัวแต่มันก็มีการเปิดเผยความจริงในเนื้อหาฉบับพิเศษที่เป็นเรื่องราวของมิซึรินะครับ ว่าเหตุผลจริงๆที่น้องอยากเข้ามาเนี่ยไอการหาผัวดันกลายเป็นเหตุผลรองเว้ยคือน้องต้องการหาสถานที่ที่มันเหมาะสมกับตัวเองสถานที่ที่น้องเนี่ยสามารถยิ้มได้อย่างมีความสุขไม่ต้องรู้สึกกดดันว่าตัวเองเนี่ยผิดแปลกมากกว่าคนอื่นและนี่ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่ทำให้ตัวน้องสามารถคิดค้นปราณของตัวเองขึ้นมาได้คือพอคนเรามันยอมรับในตัวเองเนี่ยมันก็จะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาและสิ่งที่เข้ามาสำหรับน้องมิซึริก็คือปราณแห่งความรักนั่นเองครับซึ่งตอนที่น้องคิดค้นปราณรูปแบบของตัวเองได้เนี่ยก็เป็นในช่วงตอนต่อสู้กับข้างแรมที่ในตอนนั้นตัวเคียวโจโร่รับภารกิจไปทำแทนพ่อของเขานะครับแล้วก็ตรงนี้หลายๆคนอาจจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าน้องมิซึรินั้นเป็นลูกศิษย์ของเคียวจูโร่ครับเหตุผลที่ต้องใช้คำพูดนี้เพราะจะบอกว่าเป็นผู้สืบทอดอย่างเต็มปากก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะตัวเคียวจูโร่เนี่ยยังไม่ได้เป็นเสาหลักเพลิงเลยนะช่วงเวลานั้นนะแต่ก็เรียกว่าเป็นตัวเต็งได้เช่นเดียวกันแต่ถึงอย่างนั้นแล้วตัวน้องมิซึริเนี่ยไม่ได้มีความเข้ากันได้กับปานเพลิงเลยครับเนื่องจากแก่นแท้ของปานเพลิงตามที่ตัวอาจารย์โกโตเกะได้เฉลยออกมามันคือปานที่เน้นความหนักแน่นของร่างกายครับเหมือนเป็นปานที่มั่นคงเน้นพละกำลังอ่ะแต่ตัวน้องมิซึริเนี่ยถึงจะมีพละกำลังแต่เธอไม่มีความหนักแน่นครับมันเป็นความยืดหยุ่นซะมากกว่าแต่ถึงอย่างนั้นแล้วตัวเคียวจูโร่ก็ไม่ได้โกรธนะครับที่สุดท้ายแล้วพอตัวเขาได้กลายเป็นเสาหลักเพลิงมิซึริจะไม่มาเป็นผู้สืบทอดแถมเขาเนี่ยยังช่วยมิซึริในการพัฒนาปานแห่งความรักอีกด้วยและเมื่อพูดถึงปานแห่งความรักทุกคนรู้กันไหมครับว่าตัวน้องมิซึรินั้นเป็นคนที่ชอบแมวมากชอบชนิดที่ว่าสนิทกับเกียวเมได้เพราะเกียวเมเนี่ยชอบแมวเหมือนกันใช่แล้วครับเกียวเมเสาหลักหินผาเพราะหนุ่มที่มองไกลๆแล้วไม่น่าคบหาเนี่ยแต่จริงๆแล้วเขาคนนี้เนี่ยคาวาอี้บอยสุดๆเลยนะครับแล้วตัวน้องมิซึริเนี่ยก็ชอบแมวมากๆขนาดที่ว่าเอาแมวครับมาตั้งเป็นกระบวนท่าในปราณของเธอเลยอ๋อแล้วก็จริงๆเนี่ยมิซึริชอบแมวมาตั้งนานแล้วนะครับเพราะก่อนที่เธอจะเริ่มเข้าสู่หน่วยพิฆาตอสูรเนี่ยบ้านของเธอเลี้ยงแมวมาก่อนครับและเมื่อพูดถึงตอนที่มิซึริเข้ามาในหน่วยพิฆาตอสูรแล้วเนี่ยมันก็คงจะต้องพูดถึงเรื่องเครื่องแต่งกายใช่ไหมครับเพราะทุกสัดส่วนในตัวของมิซึริเนี่ยมีความหมายหมดเลยนะเริ่มตั้งแต่ชุดปกติเสื้อคลุมด้านนอกถุงเท้าและก็อาวุธนิจิรินครับเดี๋ยวขอเริ่มจากตัวเสื้อก่อนแล้วกันนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งแรกที่มีการเปิดเผยออกมาหมายถึงถ้าเรียงตามลำดับไทม์ไลน์นะครับคือตัวมิซึริครับได้รับชุดนี้มาจากเจ้าคาคุชิที่รับหน้าที่ในการตัดชุดนะบางคนเรียกว่าไอ้แว่นหื่นโดยเจ้าแว่นหื่นเนี่ยมันให้ชุดแบบเนี้ยกับนักล่าอสูรที่เป็นผู้หญิงทุกคนนะครับแต่โดยส่วนใหญ่ก็โดนด่ามีเพียงแค่มิซึรินี่แหละที่เป็นคนขี้เกรงใจก็เลยรับชุดนี้มาและเชื่อไหมครับในตอนที่เธอลองชุดนี้ครั้งแรกลูกพี่เคียวจูโร่ที่เราเห็นทำหน้านิ่งๆมาตลอดหรือยิ้มแย้มตลอดเนี่ยถึงกับทำหน้าตกใจและเขินเป็นน่าจะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวด้วยมั้งครับที่เราเห็นเคียวจูโร่ทำหน้าตาแบบนั้นคือเคียวจูโร่เนี่ยถึงกับพรูดเลยแบบว่าเฮ้ยไปเอาชุดมาจากไหนเนี่ยมิซึริก็เลยบอกว่าอ๋อคาคุชิให้มาค่ะแล้วบอกว่าเป็นชุดทางการแล้วไอ้ลูกพี่เคียวจูโร่เนี่ยก็เป็นคนไม่ขี้สงสัยด้วยครับพอบอกอ๋อถ้าเป็นชุดทางการงั้นก็ใส่ไปเถอะนะน้องมิซึริก็แบบโอเคค่ะใส่ก็ใส่มีเพียงแค่น้องชายของเคียวจูโร่แหละครับที่คิดในใจว่าเอ๊ะไอพี่สองคนนี้เนี่ยแม่งผิดสามัญสำนึกหรือเปล่าวะหรือหน่วยพิฆาตอสูรมันมีความบกพร่องอะไรอยู่ภายใน ต่อมาครับนั่นคือเรื่องเสื้อคลุมสีขาวที่น้องมิซึริใส่อยู่ตลอดเวลาเสื้อคลุมตัวนี้เนี่ยน้องมิซึริได้จากลูกพี่เคียวจูโร่นะครับให้มาในตอนที่มิซึริไปลองชุดเปิดหน้าอกของเจ้าคาคุชิแว่นหื่นนั่นแหละต่อมาครับนั่นคือถุงเท้าหลังจากที่มิซึริได้เข้ามาในหน่วยพิฆาตอสูรสักพักและเริ่มใส่ชุดแบบเปิดเผยเรือนร่างเนี่ยน้องก็มีความเคอะเขินบ้างครับจนโอบาไนเนี่ยสังเกตเห็นในตอนนั้นเนี่ยก็เป็นเสาหลักอสรพิษไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอบาไนเนี่ยก็เลยเอาถุงเท้าอะครับยื่นไปให้กับน้องมิซึริเพื่อให้น้องเนี่ยใส่ขึ้นมาและร่างกายมันจะไม่ได้ดูโป๊เกินไปแต่อยากจะบอกว่าเฮียโอบาไนจริงๆแล้วพอน้องมิซึริใส่ถุงน่องแบบนี้เนี่ยกูรู้สึกว่าเซ็กซี่ยิ่งกว่าเดิมอีกนะต่อมาครับนั่นคือดาบนิจิรินของน้องนะครับดาบนิจิรินของน้องเนี่ยมันจะมีรูปร่างคล้ายแส้นะแล้วก็นับว่าเป็น1ใน5เสาหลักที่ใช้อาวุธผิดแปลกกว่าคาตานะปกติทั่วไปอ่ะคือใช้อาวุธไม่เหมือนกับนักล่าอสูรเลยนะครับดาบนิจิรินบอกเป็นคาตานะแต่เอ๊ะที่มันใช้กันเนี่ยมันเป็นดาบจริงๆหรือเปล่าวะส่วนคนที่ตีอาวุธนี้ขึ้นมาให้กับมิซึริเนี่ยก็คือคุณเทจินที่เป็นหัวหน้าของเหล่าช่างตีดาบนะครับแล้วก็วิธีเก็บดาบของมิซึริก็คือตัวน้องเนี่ยจะทำการตวัดดาบนะครับให้กลายเป็นขดม้วนกลมๆและทำการใส่เข้าไปในฝักดาบครับจริงๆคือในตอนมังงะที่มีการเฉลยออกมาเนี่ยมันเหมือนว่าน้องมิซึริจะทำการม้วนเป็นวงกลมซะมากกว่าแต่พอเป็นตัวอนิเมะเนี่ยมันก็จะทำให้เห็นครับว่าน้องทำการวาดลวดลายฟึบฟับฟึบฟับฟับแล้วก็ใส่เข้าฝักได้แบบงงๆแต่ว่าไม่ต้องไปสงสัยแล้วกันเพราะมันก็ค่อนข้างเหนือธรรมชาติตั้งแต่แรกแล้วนะครับแล้วก็เห็นแบบนี้เนี่ยทุกคนรู้ไหมครับว่าจริงๆน้องมิซึริเนี่ยเป็นคนที่เล่นเมงโกะเก่งมากนะเล่นเก่งแบบเทพมากๆจนตัวอาจารย์ผู้แต่งเคยบอกว่าน้องเนี่ยไม่เคยเล่นเมงโกะแพ้ใครเลยครับแล้วก็ยังไม่ใช่แค่นั้นนะครับนอกจากเล่นเมงโกะเก่งแล้วน้องยังเป็นที่รักของเนซึโกะมากๆด้วยเพราะถ้าเกิดให้จัดอันดับหรือบอกว่าเสาหลักคนไหนที่น้องเนซึโกะนั้นรักและสนิทด้วยมากที่สุดมิซึริกิยูแล้วก็ชิโนบุจะต้องติด top 3 แน่นอนครับและเวลาทุกคนเห็นหน้ามิซึริเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มักจะแล่นเข้ามาในหัวพวกเราเลยก็คือความสดใสน่ารักยิ้มแย้มชวนคุยเก่งทุกคนรู้ไหมครับว่าในบรรดาเสาหลักทั้งหมด9คนมิซึริคือเสาหลักอันดับหนึ่งที่มีการเข้าถึงง่ายที่สุดแล้วนะครับแล้วเมื่อเข้าถึงง่ายขนาดนี้เนี่ยหมายความว่าเธอสนิทกับทุกคนอย่างนั้นหรอจะบอกอย่างนั้นเนี่ยก็ไม่ถูกต้อง 100% นะครับคือมิซึริคุยกับทุกคนก็จริงครับด้วยความสดใสความร่าเริงของเธอเลยแต่เสาหลักที่เธอสนิทด้วยจริงๆหลักๆเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4คนครับได้แก่โอบาไนชิโนบุเคียวจูโร่แล้วก็เกียวเมครับและถ้าให้บอกว่าเสาหลักคนไหนที่สนิทมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยหลายๆคนอาจจะนึกว่าเป็นชิโนบุที่เป็นผู้หญิงเหมือนกันใช่ไหมครับคำตอบคือไม่ใช่นะครับคนที่มิซึริสนิทด้วยมากที่สุดถ้าต้องยกให้เป็นอันดับหนึ่งจริงสำหรับเธอเนี่ยก็คือตัวโอบาไนนั่นเองอันนี้มีการเฉลยจากตัวอาจารย์ผู้แต่งเองเลยนะครับสาเหตุที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าโอบาไนเนี่ยชอบชวนน้องมิซึริออกไปกินข้าวด้วยกันบ่อยแถมเวลาไปกินเนี่ยก็ยอมรับเธอด้วยคือตอนเธอกินเยอะก็ไม่มีการบ่นอะไรเลยนะครับแถมแบบว่าชอบกินหรอกินอีกสี่กินอีกสี่กินเยอะๆเลยนะหรือจะเป็นการเขียนจดหมายแลกเปลี่ยนกันมันก็ทำให้มิซึริเนี่ยมีความสัมพันธ์ดีๆด้วยนะครับและทุกคนรู้กันไหมครับว่ามิซึริเนี่ยชอบโอบาไนมากๆเลยนะแต่เหตุผลที่เธอไม่กล้าสารภาพรักเพราะมาจากปมในใจครับตัวอาจารย์ผู้แต่งได้เฉลยไว้ครับว่าตัวมิซึริเนี่ยไม่กล้าสารภาพรักออกไปเเพราะกลัวว่าสุดท้ายโอบาไนเนี่ยจะไม่ยอมรับในตัวเธอ ถึงแม้ในตอนนั้นเนี่ยจะไปเที่ยวกันบ่อยมากแล้วนะครับมีการแลกเปลี่ยนจดหมายอะไรกัน ก็เลยงงว่าไอ้สองคนนี้เนี่ยมันไม่รู้ตัวเองกันเลยเหรอว่าต่างคนต่างชอบกันอยู่อ๋อแล้วก็ในตอนล่าสุดอะทุกคนจะเห็นกันแล้วใช่ไหมครับว่าน้องมิซึริเนี่ยชอบพวกชาหรืออาหารตะวันตกไม่ก็อาหารตะวันออกสมัยใหม่ รู้ไหมครับว่าอีกาของน้องมิซึริเนี่ยมากินน้ำชากับมิซึริบ่อยมาก จนถูกในหมู่พวกอีกาเองแซวกันว่าอีกาตัวนี้เนี่ยติดหวานครับคือชอบกินของหวานเหมือนใช้ชีวิตแบบผู้ดีแบบมนุษย์เกินไปอะไรประมาณนั้นครับแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับบอกเลยว่าไอ้เจ้าปาน introvert นี่มัน top form อีกแล้วเราเห็นน้องมิซึริเป็นคนที่เข้าถึงง่ายแบบนี้ พูดคุยกับทุกคนไปทั่ว รู้ไหมครับว่าในตอนที่มีการสัมภาษณ์กันถึงความรู้สึกของน้องมิซึริที่มีต่อเสาหลักทุกคนอ่ะน้องมิซึริเนี่ยเขียนความรู้สึกที่มีต่อทุกคนยาวมากนะครับคือประมาณ2บรรทัดขึ้น3บรรทัดอะไรประมาณเนี้ยแต่กับกิยูแค่เนี้ยคิดดูนะครับขนาดน้องเป็นคนชวนคุยเก่งเนี่ยยังเข้าถึงมันไม่ได้เลย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับมิซึริคันโรจิเสาหลักแห่งความรักหนึ่งในสองสาวแห่งหน่วยพิฆาตอสูรนั่นเองครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมชอบคลิปนี้กันบ้างหรือเปล่าเอ่ยเอาที่ชอบคลิปนี้ครับฝากจะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย ไว้เจอกันอีกทีในคลิปหน้าสเกตเจอกันนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าเจนี่